หนังสือเรื่องจริงอิงนิทานเล่ม 1 โดยฤาษีลิงดำ รวบรวมโดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ วันที่ 13 มีนาคม พ.ศ. 2516 เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดย สาระธรรม เรื่องที่ 24 หลวงพ่อปานสร้างโบสถ์ นี่เป็นเรื่องเบ็ดเตล็ดอีกเรื่องที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าไว้ เรื่องมีอยู่ว่า สมัยนั้นหลวงพ่อปานท่านเคยสร้างโบสถ์ไว้ การสร้างโบสถ์นั้นไม่ใช่ถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์อะไร สมัยนั้นการสร้างโบสถ์ใช้เงินประมาณ 30,000 บาท แต่สมัยนี้ 5 ล้านก็เห็นว่าคงไม่สำเร็จ เพราะการก่อสร้างหลายชั้นแข็งแรงมาก สมัยก่อนนั้นจะมีบันไดเอาไว้ขึ้นเพดานได้ด้วย แต่หลังจากหลวงพ่อปานท่านมรณภาพแล้ว อาจารย์เจิมนำเอาบันไดเหล็กลงเสีย ก็เป็นอันว่าขึ้นไม่ได้แล้ว การสร้างโบสถ์นี้ถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าการฝังศิลาฤกษ์ที่เรียกกันสมัยนี้ ซึ่งสมัยนั้นเรียกการผูกโบสถ์ ซึ่งถือว่าเป็นงานเริ่มต้นในการทำโบสถ์นั่นเอง วันนั้นก่อนพระสงฆ์จะสวดมนต์เย็นเวลาประมาณ 4 โมง ปกติการสวดมนต์เย็นจะเริ่มเวลา 5 โมง ปรากฏว่ามีพระพิเศษมา คือบริเวณที่จะทำโบสถ์นั้น เขาปักเป็นหลักเขตไว้ ทำธงริ้ว ปักฉัตร ประดับประดากันสวยสดงดงาม ถ้าว่ากันเรื่องของบุญก็เสียเงินไปเปล่า ไม่มีอะไรเป็นโบสถ์ขึ้นมาเลย ถ้าจะพูดกันไป เงินที่จะทำโบสถ์นี้ถูกตัดออกไปเพื่ออย่างนั้นเสียอีก แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่ตำหนิ เพราะเป็นการแสดงกำลังใจ ในความพอใจของชาวบ้าน ซึ่งน่าสรรเสริญและโมทนาบุญ มันเป็นการแสดงออกของจิตใจที่น้อมไปทางบุญกุศล หลวงพ่อปานท่านเล่าให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำฟังว่า ประมาณ4 โมงเย็นวันนั้น หลวงพ่อเล็กเล่าให้ฟังว่าทายกริมมารายงานว่ามีพระบ้ามาที่บริเวณที่จะสร้างโบสถ์ ทำเสียงเอะอะโวยวายโครมคราม ว่าจะทำลายไอ้นั่นไอ้นี่ ขอให้ท่านใหญ่กรุณาไปดูทีเถอะ ท่านใหญ่นี้หมายถึงหลวงพ่อปาน คนที่นั่นเขาไม่เรียกหลวงพ่อ แต่เรียกท่านใหญ่ สำหรับหลวงพ่อเล็กรองลงมา เขาก็เรียกหลวงพ่อเล็ก มันเป็นสมญานามที่เขาให้กันอย่างนั้น จากนั้นหลวงพ่อปานก็ลุกไปดู มีพระตามท่านไปอีกเป็นแถว ฆราวาสก็ตามไปด้วย ไปถึงก็เจอพระองค์หนึ่ง นุ่งผ้าสีกลัก ห่มจีวรสีกลัก ผมเผ้ารุ่มร่าม ผ้าที่นุ่งก็รุ่มร่าม แถมพันหัวด้วยผ้าสีกลักอีกด้วย สะพายย่ามใหญ่เดินไปเดินมา พอไปถึงเขตหลักโน้นก็ไปทำท่าเสก ถึงเขตหลักนี้ก็ไปทำท่าเสกอีก แล้วก็ไปทำเสียงโบเบโบเบโวยวายเหมือนคนบ้า พอหลวงพ่อปานเดินเข้าไป ก็ชี้หน้าว่าหลวงพ่อปาน ต้องขออภัยที่ต่อไปนี้อาจมีคำที่ไม่สมควร แต่ต้องเล่าตามที่ท่านพูดให้ฟังนะ พระองค์นั้นชี้หน้าหลวงพ่อปานแล้วพูดว่า
ไอ้เจ้าปานทำอะไร ทำไมไม่บอกข้า คนน่ะมันอวดดีนัก มันจะดีได้ยังไงล่ะ มันต้องบอกกันบ้างสิ
หลวงพ่อปานเห็นพระองค์นั้นชี้หน้าแล้วพูดเช่นนั้น แทนที่ท่านจะโกรธแล้วยิ้มตามธรรมดาปกติ แบบเมื่อเราเห็นคนบ้าเราก็ยิ้มยิ้มเสียก็หมดเรื่อง แต่หลวงพ่อปานท่านไม่ทำอย่างนั้น ท่านตรงไปที่พระองค์นั้น รีบถวายนมัสการขอโทษ ตรงเข้ากราบ เมื่อกราบแล้วก็นั่งลงพนมมือ พระองค์นั้นก็เลิกบ้า แล้วนั่งลงไปข้างหน้า เอาห่อผ้าหรือย่ามวางลง แล้วนั่งบนนั้น แล้วสั่งสอนหลายอย่าง บอกว่าวิธีทำโบสถ์นั้นมันทำถูกทั้งนั้นแหละไม่ผิดหรอก เพราะการตัดเขตเพื่อกระทำสังฆกรรมนั้นไม่ต้องใหญ่ต้องโตก็ได้ แต่โบสถ์ที่หลวงพ่อปานท่านสร้างนี้ 30,000 บาท พระองค์นั้นถามหลวงพ่อปานว่า
นี่แกมีเงินเท่าไหร่
หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าวันนี้เป็นวันเริ่มงาน มีเงินเริ่มต้นอยู่40 บาท ซึ่งสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะพอสมควร ท่านก็ยิ้มบอกว่าใช้ได้ และพูดว่า
ทำไปลูกทำไปเถอะ เงินพอไม่ต้องย่าน
คำว่าไม่ต้องย่านคือทำเท่าไหร่ทำได้เลย แล้วท่านก็ลูบศีรษะหลวงพ่อปาน หลวงพ่อก็พนมมือ แล้วพระองค์นั้นท่านก็ลุกขึ้น เดินออกไปหลังวัด ด้านหลังวัดนั้นเป็นทุ่งโล่ง เวลาท่านเดินไปแล้ว บรรดาประชาชนก็วิ่งตามพระองค์นี้ไปด้วยความอยากรู้ ว่าพระองค์นี้เป็นยังไง ทำไมหลวงพ่อปานถึงได้กราบไหว้ได้ ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ พอพระองค์นี้ออกหลังวัดไป พ้นเขตไผ่ได้ประมาณ20 วาเศษ ปรากฏว่าพระองค์นี้ก็หายไป ทั้งที่พระอาทิตย์ยังจ้า แสงแดดยังจัด แต่ว่าต่างคนต่างก็ไม่มีใครเห็นพระองค์นี้ ก็พากันกลับเข้ามาหาหลวงพ่อปาน แล้วถามว่าพระองค์นี้เป็นใคร หลวงพ่อปานท่านได้แต่ยิ้มและไม่ได้พูดอะไร ต่อมาภายหลังหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้กราบเรียนถามหลวงพ่อปานว่า พระองค์นั้นคือหลวงพ่อสุ่มใช่หรือไม่ หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ไม่ใช่หรอกลูก ท่านเป็นพระใหญ่ หลวงพ่อจึงถามว่าพระใหญ่น่ะคือใคร หลวงพ่อปานตอบเป็นในว่า พระใหญ่ที่สุดคือใครล่ะ นึกเอาก็แล้วกัน ถ้านึกไม่ออกก็แล้วไป ต่อไปก็จะรู้เอง เรื่องเล่าวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ